สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันที่หกนะคะ แล้วก็ถ่ายนะคะ วันที่หก แต่ว่าน่าจะไม่ได้ลงคลิปในวันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะในสวนของ Arisa ก็ฝนตกอีกแล้วนะคะ ดูนะคะ แต่ฝนตกก็ดีนะคะ มันช่วยให้อะไรนะ ผักของเรานะคะ โตวันโตคืนและต้นหญ้าที่เราเพิ่งตัดเสร็จ เมื่อวานนี้เองนะคะ ตรงที่มีเชือกฟางนะคะ Arisa ปลูกดอกทานตะวันไว้ค่ะเพื่อนๆ มีเพื่อนๆนะคะ ชอบบอกว่าอยากจะให้ปลูกดอกทานตะวันนะคะ ส่วนที่ที่โล่งอะค่ะจริงตั้งใจจะปลูกต้นไม้ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ายังไม่มีเวลาที่จะไปหาซื้อต้นไม้นะคะ จริงอยากปลูกหลายๆต้น ต้นไม้ที่กินได้บ้างหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ Arisa จะต้องถ่ายถามพ่อของสามีแล้วก็สามีก่อน ก่อนที่เราจะลงอะไรเพื่อที่เราจะได้ไม่มีปัญหาต่อกันนั่นเองนะคะ บางอย่างเขาก็ถึงจะเป็นที่ของเรานะคะ แต่เราอยู่ข้างๆเขาข้างๆบ้านเขาเนาะ เขาก็ยังอยู่ในหูในตาของเขาเนาะ <laughs> ต้องถามค่ะ เป็นสะใภ้ญี่ปุ่นนะคะ หลายๆอย่างนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะตัดสินใจเองทำอะไรก็ได้ ฉันจะปลูกจะลงอะไรตามใจฉัน มันไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขายังอยู่ข้างๆเรานะคะ ว่าเออตรงนี้ต้องทำอะไรยังไง บางสิ่งบางอย่างค่ะ มันตัดสินใจเองไม่ได้นะคะ ก็ที่ตรงนี้นะคะ ที่เห็นแถบนะคะ แถบตรงนี้นะคะ ที่มีว่างๆนะคะ คือจริงอ่ะ Arisa น่ะให้สามีซื้อที่หมดเลยค่ะ แต่ว่าอ่าแล้วก็ที่ฝั่งโน้นนะคะ เป็นที่ที่ของพ่อแม่สามีนะคะ หมดเลย แต่ว่าตอนนั้นเขาก็ทำสวนค่ะ แต่พอเรามาซื้อที่เขาก็เอาเอาที่สวนเขาให้ให้คนอื่นเช่า แล้วก็ส่วนที่นานะคะ เราก็ตอนนี้ไม่ได้ทำเอง แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้คนอื่นเขาทำให้นะคะ คนที่ทำนาทำให้ แล้วก็ก็แบ่งข้าวมานั่นเองค่ะ ก็ที่เหลือเขาก็จะไปขายไปทำอะไรก็เรื่องของเขา แล้วก็เราก็ไม่เอาค่าเช่าเช่าที่อะค่ะ เหมือนว่าเขาทำให้เราเอาแค่ข้าวที่เราแบ่งส่วนแบ่งของข้าวนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะ ก็ในครอบครัวของเราเนาะ ก็จะมีกันอยู่ประมาณห้าครอบครัวนะคะ ที่เราจะต้องกินข้าว <laughs> นั่นแหละ พี่สาวเอ้ย พี่สาวอีกสองครอบครัวก็ต้องมาเอา แล้วก็ เออ ทั้งหมดสี่ครอบครัวเนาะ เพราะว่าพ่อปู่แม่ย่านะคะ พ่อแม่สามีเขาก็จะอยู่บ้านของเขาอีกหลังหนึ่งนะคะ เราก็อยู่อีกหลังหนึ่งเนาะ อยู่คนละหลังนะคะ ก็เราก็ทำบ้านใหม่ค่ะ สร้างบ้านใหม่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส Arisa จะถ่ายคลิปบ้านนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ว่าเราทำบ้านยังไง เดี๋ยวรออากาศดีๆ จะถ่ายมุมสูงให้ Arisa รอจังหวะที่ผักเราอะค่ะ เขียวๆ แล้วก็กำลังเก็บเกี่ยว รอจังหวะนั้น แล้วก็รอให้ต้นข้าวนะคะ สูงอีกหน่อย ก็จะจะถ่ายโดรนให้ดูเนาะ จะถ่ายมุมสูงให้ให้ดู แล้วก็เป็นบ้านของเรา แล้วก็บ้านพ่อแม่สามีอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอให้ผักเขาเขียวสวยสักพักนะคะ ก็เนี่ยจริงๆอีกอีกไม่ไม่ไม่กี่วันนะคะต้นผักต้นดอกไม้อะไรมันจะโตไวมากนะคะ ที่ญี่ปุ่นอ่ะดินมันจะไวมาก อ่า แล้วก็วันนี้ก็ฝนตกนะคะ ฝนตกมาก <laughs> นี่อาสาเหงาที่เราปลูกนะคะ มันกำลังจะเลื้อยขึ้นมานะคะ มันเป็นดอกไม้นะคะ อุ้ยสวยจังเลยค่ะ ได้จังหวะเดี๋ยวจะซูมให้คุณผู้ชมเห็น อันนี้นกขายาว โอ้ยฝนตกใส่หัว นกขายาวอ่ะ เขาเรียกว่านกกระยางเนาะ <laughs> Arisa ชอบเรียกเขาว่านกขายาว เพราะขามันยาวๆนะคะ <laughs> ถ้าขาสั้นคงจะเรียกว่านกขาสั้นนะคะ แล้วก็ผักของเราที่เราปลูกในกระถางบางอย่างก็รอดนะคะ บางอย่างก็ไม่รอดนะคะ แล้วก็กุหลาบของเราก็กำลังจะบานนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ผักในดอกไม้นี่อันนี้จริงๆมันอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ Arisa เอามันออกไปเพราะว่ามันจะได้น้ำฝนเนาะ มันจะได้สวยงามนะคะ ผักชีลาวก็เก็บกินไปหลายรอบแล้วนะคะ ที่ผักชีลาวในกระถางจริงๆ ในแปลงก็มีผักชีไทย ผักชีลาวนะคะ แล้วก็มีพริก มีมะเขือเปราะนะคะ มีผักสลัด มีใบแมงลัก ใบกะเพรา โหระพา ผักชีฝรั่งนะคะ ผัก ผัก อ่า ผัก อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ผัก อ่า ผัก ไม่รู้จักชื่อผัก แล้วก็มีใบบัวบกเพื่อนให้มานะคะ เพื่อนคนไทยในญี่ปุ่นนะคะ ก็มีใบสะระแหน่ มีผลไม้บางชนิดนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งเนาะ มีกะหล่ำ มีผักกาดแก้วนะคะ มีพริกชี้ฟ้า พริก super hot อ่า มีพริกขี้หนู แต่ว่าปลูกไม่เคยขึ้นเลยค่ะ ปลูกมาสองปีนะคะ พริกขี้หนูอ่ะไม่ขึ้นเลย แล้วก็จะมีพี่มัน พี่มันจะเป็นพริกหนุ่มของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีนาสึ นาสึคือ อ่า มะเขือม่วงญี่ปุ่น อ่า นี่ญี่ปุ่นนิยมกินมะเขือม่วงนะคะ ส่วนของ Arisa ก็จะมี มีมะเขือเจ้าพระยา มะเขือน้ำพริก มะเขือเล็กๆ มะเขือหลายๆอย่างนะคะ ชื่อจำไม่ได้นะคะ แล้วก็มีฟักทองนะคะ อืม แล้วก็จริงๆจะปลูกบวบ มันมีบวบมันยังไม่งอกนะคะ แล้วก็แตงกวาไทยนะคะ แล้วก็จะมีใบตำลึงนะคะ ในสวนก็ปลูกหลายอย่างเลยค่ะ อันนี้มาแต่คุยนะคะ ลืมหายใจ <laughs> ฝนตกนะคะ แล้วก็วันเวลาฝนตกนะคะ จะเล่าให้ทุกคนฟังว่า Arisa ทำอะไรเนาะ วันฝนตกนะคะ Arisa จะต้องทำงานบ้าน แล้วก็ไลฟ์สด ช่องลูกสาวค่ะ ช่องลูกสาวคือมิยูแฟมิลี่เนาะ ไลฟ์สดช่องลูกสาว แล้วก็เฝ้าบ้านเพื่อน แล้วก็ เฝ้าช่องเพื่อนค่ะ ที่ไลฟ์สดนะ การเก็บชั่วโมงของเพื่อนนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วก็จะทำงานบ้านค่ะ เตรียมเช็ดกระจกซักผ้าพับผ้าจัดบ้านนะคะ เช็ดฝุ่น เก็บที่นอน ก็คือเราอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกเนาะ เราก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่แม่บ้าน ทุกคนถามกันมาเยอะมากนะคะ ว่าแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ เอาเวลาไหนเป็นของตัวเองนะคะ <laughs> เวลาของตัวเองคือช่วงที่เราเข้าห้องน้ำกับช่วงที่เราหลับนะคะ อันนั้นคือเวลาของตัวเอง หลังจากนั้นเราจะต้องตั้งนาฬิกาปลุกตื่นมาตอนตีห้าห้าสิบ บางครั้งก็ตีห้าครึ่งนะคะ ทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุด จะต้องมาทำกับข้าวให้ลูกให้สามีนะคะ หลังจากที่ลูกสามีไปโรงเรียน Arisa ก็ต้องทำงานบ้านเก็บบ้านเก็บล้างจานนะคะ เก็บพงเก็บผ้าซักพงซักผ้า แต่ว่าซักผ้าบ้านเราใช้แบบว่าระบบซักผ้าเป็นเครื่องแล้วก็ซักแห้ง เรามีหน้าที่พับนะคะ หลังจากนั้นก็จะแบ่งเวลาเข้าสวนค่ะ อ่าซึ่งซึ่งแบบว่าเวลาช่วงนี้ค่ะ อย่างเดือนเดือนเดือนห้าเดือนหกเงี้ยงานสวนจะยุ่งมาก ซึ่ง Arisa in Japan อีกช่องหนึ่งเนาะก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ลงคลิปทำอาหาร เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปเป็นอาหารง่ายๆ บางวันมันเหนื่อยเหนื่อยจนไม่มีเวลาที่จะถ่าย มันไม่มีแรงเหลือที่จะถ่ายนะคะ ก็เลยลงน้อยหน่อย แต่ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ไปรับชมให้ด้วยนะคะ Arisa in Japan นะคะ ก็เป็นช่องอาหารค่ะ ช่องอาหารนะคะ ก็เคยมีคลิปปีที่แล้วที่เป็นทำสวนอะไรก็มีนะคะ เผื่อใครที่ย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะต้องเก็บหญ้านะคะ แล้วก็ปลูกผักบางชนิด ปลูกใบกะเพราอีกสองสัปดาห์นะคะ ก็จะปลูกสองแปลงนี้นะคะกะเพราโหระพานะคะ แล้วก็จริงๆวันนี้ตั้งใจจะปลูกสลัดเจ็ดสีนะคะ มันจะเป็นสีสีเนาะ แต่ว่าฝนมันตก พรุ่งนี้กรมอุตุก็บอกว่าฝนตกนะคะ น่าจะไม่ได้ทำนะคะ หลังจากนั้นก็จะต้องตัด เพิ่งจะตัดหญ้าเสร็จเมื่อวานนี้นะคะ รอคลิปคลิปอีกไม่กี่วันนะคะ <laughs> แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นหลังจากคลิปตัดหญ้านะคะ เพราะว่าจะถ่ายทุกวันแล้วก็ลงตั้ง premiere ไว้ทุกวันนะคะ ช่วงบ่ายสองของประเทศญี่ปุ่น หรือว่า เที่ยงของประเทศไทยนะคะ ทุกคนก็มาทัน premiere หรือว่าการเปิดตัวคลิปของ Arisa ได้นะคะ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็ได้ค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามานะคะ ที่รับชมก็อย่าลืมกดติดตามนะคะคำว่ากดติดตามหรือว่า subscribe นะคะ กดตรงนั้นแล้วก็มีกระดิ่งรูปกระดิ่งใช่ไหมคะกดอันข้างบนสุดนะคะ หลังจากนั้นก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้ถ้าเพื่อนๆคอมเมนต์ไม่ได้ก็ฝากกดกระดิ่งไว้รับชมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สะใภ้ในแดนปลาดิบด้วยนะคะ ในประเทศญี่ปุ่นนะสะใภ้ญี่ปุ่นนะคะ มาอยู่ที่นี่ก็สามปีแล้วนะคะ เดือนนี้นะคะสามปีนะคะ ครบรอบสามปีเดือนนี้แล้วก็ชีวิตเป็นอย่างไรนะคะ ในการอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็มีทุกข์มีสุขบางวันก็ สบาย ถ้าช่วงหน้าหนาวค่ะ จะไม่ค่อยมีงานทำในสวน ส่วนมากอยู่ในบ้านว่างๆนะคะ ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ช่วงนี้คืองานในสวนเป็นหลักนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ช่วงหน้าหนาวตรงนี้เป็นหิมะหมดเลยนะคะ เพื่อนๆ หิมะแล้วเราก็เล่นหิมะกันในสวนค่ะ จริงๆตรงนี้จะทำสไลด์นะคะ แต่ว่า อนาคตจะทำเป็นอ ดอกกุหลาบค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นสวนดอกกุหลาบเล็กๆหย่อมตรงนี้ค่ะ ทั้งหมดนะคะ คือคือว่า Arisa ชอบดอกกุหลาบมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะลงรูปภาพนะคะ ดอกกุหลาบให้เพื่อนๆได้ชม เพราะว่าคลิปวิดีโอเนี่ยถ่ายไปลงช่องลูกสาวนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปภาพมาลงช่องนี้ เพราะว่าไม่งั้นมันจะซ้ำกันนะคะ ก็เลยต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากดูเป็นคลิปวิดีโอก็ลองไปช่อง มิยูแฟมิลี่ดูนะคะ ก็ฝากลูกสาวด้วยนะคะ ก็พบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็เมาส์มอยมาเยอะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวญี่ปุ่นนะคะ แล้วครั้งหน้านะคะ Arisa อาจจะมีโอกาสแบบทำงานบ้านให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ถ้าช่วงไหนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปทำสวนนะคะ ก็จะถ่ายคลิปทำงานบ้านทำความสะอาดบ้านแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ มีอุปกรณ์ทำความสะอาดยังไงนะคะ ให้เรียบร้อยเหมือนแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ ลิ้นชกลิ้นชักการเก็บบ้านให้เรียบร้อยให้น่าอยู่สะอาดเนี่ยค่ะ เราทำยังไง ก็รอชมดูค่ะ เมื่อมีโอกาสก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าก็นะคะ ในภายในเนี่ยค่ะ สี่ห้า เดือนเนี้ยก็จะต้องไปปีนเก็บลูกบ๊วย เก็บลูกพลับทำลูกพลับตากหิมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำบ๊วยดองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รอชมนะคะ ก็เพิ่งเปิดช่องใหม่นะคะ ช่องนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ พบกันใหม่นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านและคุณผู้ชมทั่วโลกนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จค่ะ พบเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ